เจ้าของรางวัลมิสแกรนด์ลพบุรีเสียงทองจะได้รับ เงินสดมูลค่า ห้าพัน บาทพร้อมกับสายสะพายครับ และเจ้าของรางวัลมิสแกรนด์ ลพบุรีเสียงทองได้แก่ อำเภออะไรครับ อำเภออะไรนะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเธอจะ fast track เข้าไปสู่รอบหกคนสุดท้ายเป็นคนแรกเลย และมิสแกรนด์ลพบุรีเสียงทองได้แก่ มิสแกรนด์ ชัยบาดาลครับน้องมิ้น ศุภิสราผ่องแผ้ว แล้วโอกาสนี้ครับต้องขอเรียนเชิญนะครับคุณนกนะครับจากบริษัทบริพันธ์ชัยภูมิบิ๊กบอสแห่งเซเว่นสตาร์ขึ้นมอบรางวัลครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องมิ้นด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเธอ fast track เข้าไปอยู่ในหกคนสุดท้ายเรียบร้อยแล้วเป็นคนแรก และคุณนกยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับเราจะมอบรองอันดับหนึ่งต่อเลยกับมิสแกรนด์ลพบุรีเสียงทอง และรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ลพบุรีเสียงทองได้แก่มิสแกรนด์ท่าหลวงครับยินดีด้วยกับน้องลูกตาล ได้รับสายสะพายนะครับพร้อมกับเงินรางวัล สามพัน บาทครับ และทั้งสองคนนะครับทั้งน้องมิ้นและน้องลูกตาลจะได้ไปออกรายการด้วยทางช่องเจ็ดนะครับกับรายการดาวทองนั่นเองครับ ยินดีด้วยนะครับกับมิสแกรนด์ท่าหลวงขอบคุณด้วยสำหรับคุณนกบริพันธ์ชัยภูมิครับ และตอนนี้ครับผลสิบคนสุดท้าย อยู่ในมือของผมแล้วครับ ผมจะไม่ประกาศตามลำดับอำเภอหรือคะแนนแต่อย่างใดครับ และผู้เข้ารอบสิบคนสุดท้ายคนแรกได้แก่ มิสแกรนด์ สะโบดครับวนิดาสาลา และผู้เข้ารอบสิบคนสุดท้าย ท่านต่อไป มิสแกรนด์ ท่าหลวง คนต่อไปครับมิสแกรนด์ลำสนธิ แล้วคนที่สี่ มิสแกรนด์ โคกเจริญครับ และต่อกันด้วยมิสแกรนด์พัฒนานิคม ตอนนี้เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะครับและคนต่อไปที่เข้าสู่รอบสิบคนสุดท้ายได้แก่ มิสแกรนด์ ท่าวุ้ง และคนต่อไปครับได้แก่มิสแกรนด์ โคกสำโรง และคนต่อไปมิสแกรนด์ชัยบาดาลครับ และตอนนี้เหลือเพียงสองที่สุดท้ายครับแต่ด้านหลังมีน้องๆถึงห้าคนด้วยกันจะเป็นใครกันนะ ผู้เข้ารอบสิบคนสุดท้าย มิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า ท่านที่เก้าได้แก่มิสแกรนด์ มิสแกรนด์อะไรนะ มิสแกรนด์บ้านหมี่ครับ และตอนนี้เหลือที่สุดท้ายแล้วครับผู้เข้ารอบสิบคนสุดท้ายเป็นท่านสุดท้ายได้แก่ มิสแกรนด์ เมืองลพบุรี และนี่คือสิบคนสุดท้ายนะครับของมิสแกรนด์ลพบุรี สองพันยี่สิบห้า และต้องขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามคนด้านหลังด้วยนะครับเก่งมากๆนะสู้ต่อนะครับพบกันใหม่ปีหน้าเชิญพักด้านล่างได้เลยนะครับและด้านหน้าทั้งสิบคนสุดยอดมากๆขอเสียงปรบมือดังๆเลย และตอนนี้ครับขอเชิญทั้งสิบคนด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราทดสอบน้องๆไปแล้วนะครับทั้ง สอง บี Beauty Body Business และตอนนี้ครับอีกหนึ่ง B Brain ในช่วงนี้จะขอพาทุกท่านครับเข้าสู่ช่วงของการ speech เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของ Miss Grand ลพบุรีของเราทุกๆปี ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าพาทุกท่านย้อนกลับไป speech ของเราเราเคยมีหัวข้อ ลิง มาเรียบร้อยแล้ว และปีที่ผ่านมาครับ ลพบุรีเมืองในฝัน ซึ่งปีนี้เป็นการต่อยอดทางความคิดครับเป็นปณิธานที่ตั้งมั่นมาอย่างยาวนานเลยของ พี ดี ของเรากับพ่อทวนทองครับตั้งใจจะให้ลพบุรีเป็นเมืองที่ พัฒนาไปสู่เมืองเศรษฐกิจ และในปีนี้ครับ เขาได้หยิบยกหัวข้อนี้ขึ้นมา น้องๆทั้งสิบคน ฟังดีนะครับ มีเวลาในการ speech คนละ หกสิบ วินาที หัวข้อในการ speech ของคุณคือ Soft Power of ลพบุรี อีกครั้งนะครับ Soft Power of ลพบุรี ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญท่านแรกเลยกับ Miss Grand สระโบสถ์ครับ ซึ่งทุกคนนะครับจะมีเวลาในการ speech คนละ หกสิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
ซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดลพบุรีของฟิล์มนะคะก็คืองานแผ่นดินพระนารายณ์ค่ะ เพราะว่างานนี้นะคะมีครบทั้งหมด ห้า เอฟ เลยค่ะ เช่น Food Fashion Festival Fighting แล้วก็ฟิล์มค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะที่ฟิล์มพูดมาก็ล้วนเป็นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมไทย ฟิล์มขออยากผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดลพบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือความคิดเห็นของเธอครับกับ Miss Grand สระโบสถ์ขอเชิญคนต่อไปเลยนะครับกับ Miss Grand ท่าหลวง มีเวลา หกสิบ วินาทีนะครับ คุณสามารถใช้เวลาได้เต็มที่เลย ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
นุ่งโจงสวมชุดไทย สร้างเอกลักษณ์ไทย ขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดลพบุรี น้องลูกตาลคิดถึงอะไรไม่ได้เลยค่ะ นอกเสียจากงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ซึ่งภายในงานมีทั้งอาหารและสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อของเมืองลพบุรีมากมาย และที่สำคัญนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่เมืองลพบุรีนะคะ แต่ถ้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัด อยากจะหาโรงแรมดีๆ หรือว่าที่พักใกล้แหล่งท่องเที่ยว ต้องโรงแรมนี้เลยค่ะ วาย เอส ดับเบิลยู Hotel ขอบคุณค่ะ
และต่อกันด้วยนะครับ Miss Grand ลำสนธิครับ
ค่ะ ตุ้มก็อยากจะเสนอนะคะ เป็นงานบอลนารายณ์ค่ะ แต่เป็นแผนกของผ้าไทยค่ะ ตอนนี้นะคะลวดลายผ้าไทยนะคะ ก็มีทั้งสินค้ากระเป๋า เสื้อผ้าเข้าถึงเจนของเราได้อย่างมากนะคะนำพามาถึงเอ่อพึ่งเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองของชาวลพบุรีเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยครับ และต่อกันด้วย Miss Grand โคกเจริญครับ
ค่ะสำหรับลพบุรีของเรานะคะ อะไรก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ทั้งหมด แต่มิวกี้เล็งเห็นความสำคัญของประโยชน์ของคนในชุมชน ด้วยการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ เพื่อเป็นการสร้างรายได้แก่ชุมชน เพราะชุมชนเป็นรากฐานสำคัญของสังคมของจังหวัดลพบุรีเรา เปลี่ยนปัญหาเป็นปัญญาสู่การสร้างซอฟต์พาวเวอร์อย่างทั่วหน้าของจังหวัดลพบุรีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมิสแกรนด์โคกเจริญครับ และต่อกันด้วยมิสแกรนด์พัฒนานิคม
Soft Power of ลพบุรี สตางค์อยากจะยกตัวอย่างสถานที่ท่องเที่ยวการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ เช่น ภูซับเหล็กค่ะ ของอำเภอพัฒนานิคม เป็นแหล่งท่องเที่ยวอนุรักษ์ธรรมชาติที่น่าสนใจอย่างหนึ่งสถานที่ค่ะ สตางค์อยากชวนทุกคนไปเที่ยวภูซับเหล็กกันเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพัฒนานิคมครับ ต่อกันด้วยมิสแกรนด์ ท่าวุ้ง
ค่ะ Soft Power ของปุ๊กนะคะ ก็การจัดงานอีเวนต์ต่างๆในลพบุรีนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริม แล้วก็กระจายเพื่อเป็นการส่งเสริม เพื่อเป็นการส่งเสริมชาวบ้านและการกระจายรายได้ เป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชนและดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวจังหวัดลพบุรีค่ะ และนี่ก็คือคำตอบสั้นๆของปุ๊กค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องกุ๊กด้วยนะครับ จากมิสแกรนด์ท่าวุ้งครับ ขอเชิญคนต่อไปเลยกับมิสแกรนด์โคกสำโรง
ค่ะปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าจังหวัดลพบุรีของเราเป็นจังหวัดแห่ง Festival Fashion Food สามสิ่งนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดลพบุรีค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่อุ้มอยากให้ทุกคนนึกถึงซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดลพบุรีนั่นคือศิลปะมวยไทยค่ะ ที่ทุกคนอาจจะนึกถึงได้น้อยมากๆ เพราะอุ้มเชื่อว่าศิลปะมวยไทยสามารถต่อยอดไปสู่ระดับนานาชาติหรือระดับโลกได้ เพราะมวยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกอุ้มเชื่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมิสแกรนด์โคกสำโรงครับ และคนต่อไปมิสแกรนด์ชัยบาดาล
ซอฟต์พาวเวอร์ของลพบุรีสำหรับ นะคะ ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์นะคะ มีมากมายไม่ว่าจะนิเทศกาลนะคะ รวมถึงสินค้าโอท็อปต่างๆ สินค้าโอท็อปไม่มีแม้กระทั่ง ผ้ามัดหมี่ ซึ่งสร้างมาจาก ฝีมือของคนในชุมชนนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งที่มิ้นอยากจะให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของลพบุรีนั่นก็คือสโมสรกีฬาค่ะ เพราะมิ้นมองว่าสโมสรกีฬาก็สามารถเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของลพบุรีได้ เพราะว่าทุกๆครั้งที่จัดกีฬาต่างๆนะคะ มิ้นมองว่าเราสามารถผลักดันเยาวชนที่มีความสามารถที่มีศักยภาพ ให้เป็นโอกาสของเขาในการเฉิดฉายได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับ และเชิญคนต่อไปเลยนะครับกับมิสแกรนด์บ้านหมี่
ค่ะสำหรับ Soft Power of ลพบุรีสำหรับคุกกี้นะคะ คุกกี้ขอยกย่องให้ผ้าไหมบ้านหมี่ค่ะ เพราะว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวไทยนะคะ ชาวลพบุรีบ้านหมี่เอง เขาผลิตจากตัวเองนะคะ และถ้าใครได้ไปเที่ยวที่บ้านหมี่นะคะ จะได้มีโอกาสลองผลิตด้วยตัวเองอีกด้วย สิ่งนี้นะคะเป็นผ้าไหมที่คนไทยได้ทำเอง และในปัจจุบันนะคะ ผ้าไหมของเราสามารถส่งออก import ไปงานแฟชั่นระดับโลกได้อีกด้วย และนี่แหละค่ะ จุดเล็กๆที่เราอยู่ใกล้ตัว ผ้าไหมบ้านหมี่ ส่งออกระดับแฟชั่นระดับโลกได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมิสแกรนด์บ้านหมี่ครับ และคนสุดท้ายขอเชิญมิสแกรนด์เมืองลพบุรี
Soft Power of ลพบุรีสำหรับนี้นิ้นอยากเป็นฟันเฟืองให้จังหวัดลพบุรี คือการสนับสนุนผ้าไทยเอกลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีค่ะ โดยการโครงการนี้นะคะไม่เพียงแต่ เอ่อเน้นเรื่องเอกลักษณ์ของผ้าไทย แต่ว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชนคนในจังหวัดลพบุรีอีกด้วย แค่ตัวนิ้นเองนิ้นว่ามันยังไม่พอค่ะ แต่นิ้นอยากขอ แรงร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องจังหวัดชาวลพบุรีทุกคน หรือว่าทุกภาคส่วนนะคะ ช่วยกันสนับสนุนการประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ในจังหวัดลพบุรี อยากให้เป็นรูปธรรมค่ะ If we make together, we can succeed together. Thank you.
สุดยอดมากๆครับ และนี่คือมิสแกรนด์เมืองลพบุรีครับ